อปลาก็ตายตัวเนาะ
เอาแล้วแต่ อัพอุสโดเอาอุสเอา พลเบล
โอ้โอ้พี่น้อง
เอาพี่น้อง อ้าวว้าวว้าวว้าวเอาว้าวว้าวเอาว้าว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  ว้าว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 อุสเบล ว้าวว้าวว้าว อุ้ยพี่น้องตื่นเอาว้าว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  ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยวน น้ำซี่ มองอันอันนั้นก็สิเป็นแพแม่เยอ๋อแพนางเล็กนี่แพแม่เยโย แต่ว่าน้ำลงบักคักเลยพี่น้องเลยสิมาลองเบิ่งบ่เคยมาบ่แม่นบ่เคยมาดอกบ่ได้มาโดนมากเลยหม่องนี้จักสิเป็นจังไดเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำลงบักคักเลย เขาเจ้าเตรียมตัวรับกับแบบพายุ เตรียมรับฝนมาสิแม่พี่น้องเขาเจ้าเลยปล่อยน้ำออกเบิดเลย เบิ่งเด้อสิได้ปลาบ่พี่น้องแต่ว่าผมก็เห็นปลาบ่อนอยู่เดะ มากับทีมงานพี่น้อง
ครับ
จักเส้นจักศอกสองเส้นครึ่ง สองเส้นครึ่งเก่าเนาะ
อืม
สองเส้นครึ่งเก่าศอกพี่น้องโอเคเด้อ เดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานกันพี่น้องถ้ารุ่นน้ำกันครับ นี่แหละครับนี่สิเราพากันย่างไปนี่แหละ จักสิเป็นจังไดน้ำลงแห้งพี่น้องเอาไปรุ่นกันครับ ตื้นป่านนี้มันสิมีให้ปลาให้บ่ล่ะพี่น้อง มีบ่มีก็ต้องลองเบิ่ง รุ่นไปน้ำกัน
มีบ่มีก็ต้องลองเบิ่ง
อืม แนวตักปลาเตรียมพร้อม คันบ่ได้เราก็ไปซี่เถาอุ้ยแต่ว่าเป็นตามีอยู่ดี สิยกท่านปลาบ่น้อ พงพางสนังพงพงพง นั่นนั่นนั่น อุ้ยพี่น้อง
อืมเด้อ
อุ้ยเฮีย
อืม
คือ คือเฮียได้วะฮู้เหรอ อุ้ยแสดงว่าย่างลงบีจังหน่อยนี่แตกสุดๆเลยอุ้ยพี่น้องโอเคแล้วอีหยังสอยหรืออีหยัง
ซอย บ่คงแม่นเขาเจ้าได้ปลา
เจ้าเจ้าหอบไปเบิดแล้วตอนลงแรกๆก็สิหลายเนาะ ได้ยินสายรายงานว่าป่าหลายเว้ยมาถือเองก็ได้มั้งจะเอาใส่ทีเดียวแล้วมันจังได มันสิบ่เหี่ยบ่
เอาเอาเอาสิห้อยไว้เฮ็ดหยัง
เฮ็ดจั่งใดแช่น้ำได้บ่
เออปลาก็ตายตัวเนาะ
อืมเอาแล้วแต่ อัพอุสโดเอาอุสเอา พลเบล
โอ้พี่น้อง
เอาพี่น้อง
ว้าว
อ้าวว้าวว้าวว้าว
ว้าว
เอาว้าวว้าวว้าวเอาว้าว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  ว้าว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 อุสเบล ว้าวว้าวว้าว อุ้ยพี่น้องตื่นเอาว้าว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  มีความสุขหลายมาถึงหมองแล้ว ยายลองแมวได้กินแล้วนะยายลอง อุ้ย
อืม
เต็มของกับวันนี้แล้ว
อุ๊ย
เอากระสาย
เขาบอกแม่เอแหม
กระสายรายงานมาว้ายพี่หาบอกคนไปทัวร์ปลายตัวหนึ่งยังยังเหลือตัวหนึ่งอยู่นั่นนะ พอมาแล้วบ่ได้จักตัว
เพิ่นสิบ่ขึ้นซะติ โอ๊ยอืม
อุ้ยพี่โอ้นั่นมันบอลแล้วเอาไหมอัตรีมาจือเองดอกอุ้ย
บ่บ่นี่นี่โอ้
บ่มีอันแนวอัดกับบ่มีหันแหมความหมายนะ ก็ต้องถือไว้ตัวเนาะ เอาพี่น้องบ่หันแหมเป็นเศร้าโตเลยอ่ะพุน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 
อืม
แห่งหลายไปขัวขัวนั่นแห่งสิหลายเนาะไปต้นขัวอันเนาะ อุ้ยเอาปุรุยปุรุย อุ้ยพี่น้องอุ้ย
อืมอืม
เอาพี่น้อง ซอยตัวงามงาม
เอาบัดนี้
เอาบัดดึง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 
เอาบัดนี้
ตอนผมชวนมาทีมงานจังสิแม่เฮ็ดหยังนะบ่มี <laughs> พอมาแล้วตาตีตาล้านบ่บัดนี้ สิได้อยากไปบ่ล่ะสีเฒ่าบาดนี้
บ่ได้ไปแล้วจั่งซี้
นานแล้ว
บ่ได้ไปหรอก
ก็เพิ่นมาเพิ่นมาบอกแต่เช้าเนาะก็เลยเชื่อเพิ่นตัวมีออกเพิ่นมาบอก คันแม่ออกเว้านี่บ่มีพลาดเด้พี่น้องเอ้ย
น้ำมันร้อนมันเลยอันนั้นมันสิตาย
บ่บ่น้ำมันหน่อยบัดทีนี้มันก็เลยหาหม้องรวมกันเนี่ยที่จริงอยู่หันแห่งสิหลายเนี่ยอย่าไปจักหน่อยนะ
สิใจขาด
น้ำมันหน่อยเขาก็หาว่างอยู่อ๋อตุยเอ้า
โอ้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 
สะเรา เอ้าเอ้า
โอ้
เฮ้ยเหลือสามตัวพี่น้องเอ้ย เฮ้ยพี่น้องคือม่วนแท้ ม่วนแท้พี่น้องเอ้า กดไลค์กดแชร์ให้เด้อม่วนม่วน
เอา เอาอย่าปากเอาอย่าปาก
เอาบ่มีผู้ใดหาเป็นดอกอยู่แถวนี้เขาต้องนอกจากเขาจะวานแห ก็จะสะดุ้งมาเป็นดอกอยู่แถวนี้ แถวนี้ก็เป็นมีโย เอาบ่แม่นเด้เนาะก็มีโยขายแล้วเนาะลืมลืมไปเนาะ
อืม
ผู้ใดก็ฮื้อมาเอานะ
แต่ว่ายังกาก
เออ เท่าใดก็ล้านห้าอีกสักอย่างเนี่ยอุ้ยบ่ฮอดบ่ฮอดล้านสามบ่ฮึ ล้านสองหรือล้านสามนี่ล่ะ อ๊บไปแล้ว
โอ้ย ไปแล้ว
เหลืออยู่บ่ อุ้ยตัวใหญ่แม่นบ่อันดีเหลืออยู่พี่น้อง ปลาสร้อยตัวงามงาม อุ้ยคันได้ปานนี้สิเอาเพชรจังได๋ล่ะนี่เอาบ่ได้เดะนี่
เอาให้ได้
เออมันต้องเอามืออื่นไหมพี่น้องเอาตอนนี้มันเอาบ่ได้
เอาให้ได้พี่น้อง
นอกจากว่าสิไปให้ยายลอง
พู้น พอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่ครับ เมื่อวานนี่คือว่าเขาเจ้าว่าได้ โอ้
มื้อแลงเรามาเอาโลด
ทีมงานเตรียมวางแผนแล้ว มื้อแลงหยังมื้ออื่น มื้ออื่นพุ่นแหม
โอ๊ย
ไปแล้วผู้ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง
ไปแล้ว ตัวบักใหญ่บ่อยู่เลย
บ่บ่มื้อแลงบ่อยากมาปานใดมื้ออื่นซะมื้ออื่นยามค่อยแลงอะ
เอ้าสิเป็นหยัง
มันสิบ่อยู่ดิ มันต้องข้ามมื้อไปมื้อหนึ่งตาขาว
ผู้ใดสิเอา
ปลาตาขาวบ่ได้ดอก
ก็มาเอาไว้
อืมบ่ได้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพามา เมื่อมือได้มื้ออื่นนะมื้อแลงบ่ได้ดอกบ่สู้บ่ได้ ได้โตนปลา
อาเทียบปรากฏมันคือ
ข้าน้อยขายปลาข้าน้อยจะรู้ดีว่าปลามันสิตาขาวไหมพี่น้อง
อืมถ้าเทียบปรากฏมันเป็นมื้อแลง
เดี๋ยวก็มาซีดเอายากหยัง
มันมาสิเฮ็ดหยังบ่สิเด้
ยกสะดุ้งมันเข้าอยู่ซั่นติ
เข้า
เอามันหยังสะดุ้งคือตีงคักตีงแน่ โดดดีดงโดดดีดงดงดงโดดดีดง
คนบ่กวนก็สิพอได้อยู่ดอกเนาะมันบ่ครับ
ได้จับได้บายอยู่ครับบาทละตัวสองตัวอยู่เด้
ฟังฟังฝุ่นมันยังเลิก
ใส่ครับทั้งไหนเลิก
ฟังฟังฝุ่น
หน้ามันแห้ง
บ่
สะดุ้งมันไปว่าอะไรนะครับขาหักเลย
โอ้
แหได้อยู่ครับ คันเอาแหมานี่เรียบร้อยได้ผมยางหมดนี่
มองว่า มองจังซั่นก็สิว่าอันนี้ปลามันฟ้าที่ดีอยู่หม้อง
ครับ
มันมีน้ำไหลลง
แมนมันซ้อยจังสั่นล่ะ
เขาเจ้าหยับไป
เนี่ยเนี่ยไปมองหันต้นมันนะเสียวซ้ำเลยนะมึง
อันนี้มุดตึกแหว่าท่านได้มาแม่นบ่
บ่ครับ ปลากุ้ง
ปลากุ้งก็มีบ่
อืม
อืมพ่อเพิ่นวานนั่นเงียบเลยพี่น้อง
เบิ่งนำเพิ่น
เสียงใหม่คือเป็นเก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 เสียงอยู่ใส่เกเกเก จักเส้นครับแหจักเส้น
แหสองเส้น
โอ้ยสองเส้นพอดี
ช่วงนี้ต้องตึกสองเส้นมันจังได้ดี
โอ้ยบ่คาอากลาก
ปลา น้อยหลายมีแต่ปลาน้อย
มันมีอีกตัว มันบ่ได้อีกตัว
มันมาหาเรา
เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็สิรู้จักอยู่นั่นล่ะ
มันมาหาเราแล้ว มันมาหาเราแล้ว
ตัวเดียวหนึ่งครับบอกเลยครับ สองตัวอยู่พี่น้อง
บ่ได้ตักบาละโตสองโตอยู่ว่าติครับ
แม่
โอ้
ตึกแหบ่เป็น
ว่าเป็นสตี เซียนแหคักๆ บาทเดียวเมียเฮียนเคยเห็นอยู่ ตอนนั้นอยู่บ้านน้องแกง บ้านแหเที่ยเดียวเมียเลย มันหล่นของ
แม่มื้อแลงปลาใหญ่กว่าเพิ่นนี่พวกปลาบักนาพวกหยังจั่งซี้
อืมมื้ออื่นเนี่ยมันแรงสิพามา
บ่เด้อ มื้อตึกมื้อแลง
เออมื้ออื่นเนี่ยมันแรงสิพามาไหม
เอ้า พามาหยังใกล้ๆเรือนมาเองก็ได้
อื อืมเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย คู่จุ่มมากเนี่ย
<laughs> คิดฮอด
ว้ายป่า ป่านั่นตายน้ำคู่จุ่มมาแล้ว
คิดฮอดทีม
สองหาครับ ครับ
คิดฮอดกลุ่มทีมงานนกสะดุ้งเด้ เอาคือเลิกแท้
เลิกทางนั้นบ่ซั้นคนสิตายน้ำเนาะ
อุ๊ยบ่เป็นตาไปซีดปรากฏแท้ ย้อนปรากฏได้ที่นั่นนะ
บ่ซั้นคนสิตายน้ำเนาะ นี่แหละ
ตายอยู่แถวนั้นซั่นบ่
อืม ทุกปี
บ่เดะล่ะคือว่าไปตายแถวพุ่น
เอ้า มันก็ไหลลงไปพู้น
อ๋อตายอยู่นี่แล้วก็เลยลง
มันก็ว่ายน้ำแข่งกันไปทางนั้น พอกลับมา
เบิ่งจั่งซี้มันคือจั่งตื้นๆเนาะ พอไปฮอดหลุมฮอดบัวก็เลิกแล้วเนาะเว้าถึง
บ่ได้ตื่นเด้อ
อยู่บ่พี่น้องมีบ่พี่น้อง
นี่นี่นี่
อืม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 เห็นดึกๆอยู่เดะ
งึบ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 
กลุ่มตัวหนึ่ง เอาคือเข้าสู่บาทดีแท้พี่น้อง
เฮาอยู่นี่มัน มัน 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 มันตาย
นั่นอยากได้หลายบ่นั่นไปหั่นยังว่า
มันตายแดดแหมพี่น้อง มันตายแดดมันเลยมาซ้อขึ้นหัวหยาบหยาบอยู่ ตอนเรามาแฮ่งคัก ตอนบ่ทันได้ลง
ตอนมาแรกๆบ่
เออ
ยุบยับยุบยับอยู่เนาะ
ยุ่มยำยาบๆอยู่
เข้าสู่บาทดีดี
ตึกสะดุ้งมันก็สำบายพี่น้อง ว่าถึงว่าตึกแหก็ตึกได้อยู่นั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ขี้คร้านปลด ตึกแหแฮ่งได้ตัวใหญ่ ยามน้ำไหล มันขี้คร้านปลด มาตึกสะดุ้งก็เลยวางแหไว้เลยบัดนี้ บ่ว่าบ่บายจักเที่ย
จะเบิ่งเด้อเพิ่น เรียบร้อยเมียเลย
โอ๊ยเว้ย พอพักวิดีโอไป พักวิดีโอสิยับไปเบิด
อืม
บาดลงเนาะมันต้องเต้นโด่ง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 เดะ อ่า เอามีเสยปะ หนึ่งตัว
แป้งประกุม
ปลาสร้อย
น้ำคือเลิกแท้ ทั้งแห้งพร้อมบ่สิยกทันปลาบ่ล่ะพี่น้อง โพงพางสะนางผงพุงผงพุงใส่ล่ะ
มันคือคืออยู่หม้องหั้นอยู่บ่ล่ะ
ปลาบ่แล่นจ้อยติหม้องนี้
อืม
เว้ย ตายแล้วพี่น้องน้ำเลิกหลายมันก็บ่แล่นเดะเนาะ พากันยับกันย้ายซั่นเดะ หม้องเมื่อกี้ได้หลายกว่าอีกเนาะ เราก็อวยหลังไปก็ได้เดะล่ะ พูนเพิ่นได้บักหลายนู่น ขาวจากผากเลยพี่น้องเซียนแห
คือจั่งฝนสิตกแต่ก็บ่ตก
แฮ่งบ่ตก โอ้ยยกบ่ทันปลาดอกพี่น้องเอ้ย
บ่มีแถวนี้ มันอยู่แถว อืมมันอยู่แถวนี้
เอานี่นะย่างไปหยังล่ะ อันแรกเข้าตลอดเนาะอันแรกเนาะ
ยามมื้อคืนจั่งสิหลาย
มาแต่ไส จักบืนมาไสแหน่ล่ะติ โพงพางๆเลยบ่ ตื่นเรา เออเดี๋ยวบ่ได้ โอ้ยอยู่นำน้ำตื้นๆพี่น้อง
อู้ตาย
แสดงว่าบ่มักน้ำเลิกแม่นบ่ ไปอยู่ตื้นๆเนาะ
มันสิใจขาด มันก็เลยมาอยู่ฝั่ง
เป็นหยัง อยู่นำน้ำหลายหลายเป็นหยัง
น้ำมัน มันบ่มีออกซิเจน
เอ้า
แดดมันร้อนแหม แดดมันร้อนปลามันสิเข้าฝั่ง
ไสหม้องมันยุบยับยุบยับอยู่ไสอีกบัดนี้
จำบ่หม้องบ่ได้ล่ะ ไปอยู่ไสล่ะ
สิได้ย่างแล้วเดะบัดนี้ พากันไล่ปลาหนีเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม น่ะยับดูแล้ว
อืม หยับดูหลาย อยู่หม้องเก่าดีดีแล้วบ่ว่าดี
เขาเจ้า เขาเจ้าตึกแหเขาเจ้าก็มากวน ถ้าเขาเจ้าบ่มากวนแฮ่งสิหลาย
บ่เราอยู่ดีดีแล้วบ่ว่าดี เรายังหยับเฮ็ดหยัง
อืม ซั้นล่ะ อยู่ซื่อซื่อคนน่ะ เห็นมันขึ้นหัวใส่ ออกแล้วบ่
เด้
นี่มันอยู่ฝั่งนี่
ยังอยู่คือ ยังอยู่คือเก่าอยู่
มันยังอยู่ฝั่งคือเก่าอยู่ มันสิตายน้ำพี่น้อง
อืมอยู่แถวๆนี้แหละ
ปลาสิตายน้ำนั่น
ดี ดี
นั่น
ดี สร้อย บ่ได้เราก็ไปซี่เท้าจ้ะ ซี่เท้าแฮ่งสิหลายแล้วคันอยู่นี่หลาย
แม่น
แต่ว่าซี่เท้าบ่ได้มีแต่นี่เด้ อีแป่งพู้นเด้ เรนไฟตะเพียนพู้นเด้พี่น้อง ซ้ำบ่นำก็นกเขาใหญ่พู้น ไปแล้ว ไปไสแล้วบุ
เขาจะไปตึกอยู่ไส เพี้ยนติก็สิได้ปันโทษแล้วปลาขอนอยู่หั้นเนาะ
อยู่ไส
ถ่ายเคียน อู้กล้วยเขาคืองาม
เออควายตัวเมียพร้อมคืองามแท้
ตัวบักใหญ่เลย อ้วนอึกทึกเลย หึหึ
หึ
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 สร้อย
แต่ได้อยู่ดีดีก็หยับ <laughs> สั่นตัว อู้ กล้วยแม่
<laughs> พ่อใหญ่เลาล้างดากควายล้างดากควาย <laughs> มีความสุขเด้เนาะจั่งซี้ พอเพียงอีหลี
ตื่นคนแล่นไปไสบุปลาก็ดาย
ก็มาคือเก่ามัน
อยู่ไสล่ะพี่น้อง โอ้เราได้ขึ้นไปโพสต์ทางนั้นตลอดเลย
ปลาหลาย พอเฮาหยับแล้วก็แผ่วเลยเนาะโอ้ยยกหม้องเก่าแล้วก็แล้วเด้อพี่น้อง
อืม อืม ของหยัง หึ
อิหยังล่ะ มีปลาพร้อม
บ่
อ้าว
ของอิหยัง สิบ่ได้เอาปลาไปไว้ก่อน
เอาไปไว้ไสล่ะมันบ่มีแนวไว้นี่คันบ่ไปให้ยายลอง
มันก็ไปเทให้ลองโลดแหล้ว
แล้วแต่
ไปจั่งไป อืม แผ่วแล้ว
แผ่วตั้งแต่ไล่มันไปแล้วล่ะ
อืม เขาเจ้ามีแขกบ่ล่ะ
มีตั่วเนาะ
เจ้าคือกล้าซื้อเป็นล้านสองล้าน
<laughs> บ่น่าหยับเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยเราได้บักหลายเลย ขาวจากผากเลยอ่ะ
ตึกน้ำหาดเนาะมันก็ต้องได้ยังไง ปุ่นปู้
กันยังวะ
ถือว่าได้หอบขึ้น
เออมันตาดมันหลายอ่ะ ขาวจากผากเลยพี่น้องแห ป้าโทนไปซ้อกันจังเด้อ โอ้ ดดีดงดดีดงดงดงดดีดง โอ้ยสิให้พากันยับกันง่ายเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอา อยู่นี่ก็ที่แรกๆก็ได้ดีๆเด้อพี่น้องพากันยับไปมันก็เลยบ่ได้ ซ้ำว่าไล่ป่า เอาอีกบาทหนึ่งสิพาเบิ่งผลงาน พาเบิ่งผลงานแล้วก็สิพากันย้ายไปพุ่นละพูนศาลเจ้าปู่พุ่นละพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อ เอาส่งท้ายสอยตัวหนึ่งกันนะ เดี๋ยวดิเดิงเดี๋ยวดิเดิงเดิงเดิงเดี๋ยวดิเดิง เดี๋ยวดิเดิงเดิงเดิงเดี๋ยวดิเดิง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 
นี่
อยู่สายพี่น้องเอ้ย
เอาไป เอาของไป
ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง ที่แรกก็พากันได้อยู่ ก็เลยพากันยับยับก็เป็นการไล่ป่าไปเลย ที่แรกเขาดีดี โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมพาเบิ่งผลงาน สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ครับพี่น้องไปลุ้นไปไปเบิ่งผลงานกันครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ไปลุ้นพะนะ มักบอกแต่ว่าไปลุ้นไปลุ้นโอ้งามอยู่พี่น้อง เกือบเกือบโลอยู่หรอกมีแต่ตัวงาม พูนที่มันก็ยังยกต่ออยู่ ที่พากันยับกันใหญ่ก่อนพี่น้อง